หมอคางดำมาเป็นคู่เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องไปตกพวกเป็นพวกปลานิลครับ ปลานิลแล้วก็ปลาหมอสีปลาหมอเทศแล้วก็ปลาหมอคางดำ มีสี่อย่างครับมื้อนี้ อยู่อันนี้แหละครับอยู่บ่อลุงเสกนะครับใกล้ๆผมอยู่นี่แหละ เพราะว่าซุมื้อนี้ไปตกปลาทะเลบ่ค่อยได้ครับพี่น้องบ่ได้ปลาเลยครับ มัน มันหน่อยตัวมันหน่อยลงแล้วก็มันก็ใหญ่บ่ทันครับ <laughs> ประมาณนี้แหละมันหายาก บ่ได้เลยครับซุมื้อนี้ผมไปสี่สิบห้าอาทิตย์แล้วบ่ได้ปลาเลย ได้มาทีละทอดน้อยๆนึง เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนไปตกปลานิลมึงครับ ปลานิลธรรมชาติเข้ามาเองทุกอย่างเลยครับ นี่จะคุก เงียบไปครับมีห้ำ คุกไปบ่หลายเด้อครับเอาพอได้ตก ลุงดอน ไผ่เขียวลุงดอน ตกง่ายๆเลยมื้อนี้ แต่ว่าบ่อนี่ ห้ามตกเหยื่อกุ้งครับเพราะว่ามีกระพงน้ำ อันนี้ก็จะเป็นให้เกรดเข้มข้น ไปไปพอมีกินครับ อันนี้ก็จะเป็น อาหารปลาดุกปน นี่ ง่ายๆใส่ถุงเลยครับ นี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวไปผสมน้ำอยู่บ่อตกเลยครับ ไป เจอกันที่บ่อเลยพี่น้องเด้อ แมวมาเล่นน้ำ เออทำไมลูกหือทำไมหือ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  หือสามสี ไป กลับบ้านไปกลับบ้านเด้อ เออ ของเจ้าของมีบ่ตกครับไปขอตกของผู้อื่น <laughs> เพราะว่าปลาผมบ่หลายปานนั้นนะเอาไว้กับผมกินครับ ไปครับเจอกันที่บ่อเด้อ มาหอดบ่องหอดไม้แล้วครับพี่น้อง กระช้างแช่น้ำไปทาแล้ว นี่ครับสภาพไม้ บ่อกว้างมากครับ บ่อลุงเสกมีทั้งหมดห้าบ่อครับ ห้าบ่อมีปลาทุกบ่อแต่ว่าบางบ่อบ่ให้ตกนะครับเพราะว่ามีกระพง ก็บ่อนี่ก็มีกระพงนะครับ บ่อนี่ยังปิดอยู่ปิดบ่ให้ตกครับแต่ว่าผมขอแล้วตก เพราะมันอยู่ไกลบ้านผม <laughs> กันไปบ่ออื่นมันไกลครับผมเดินไกลบ่ไหวครับ ก็ได้ขอตกบ่อไกลๆ ไปครับมาดูผลงานกันครับว่าจะได้บ่ โอ้มืดตื้อๆเลยครับพี่น้องครับผม <laughs> มืดมืด เออมาทางนี้สว่างแต่มันตั้งไม่ได้ ต้องตกไปนู่น เอา เอาตามนี้แล้วเนาะครับ อ่ะลุยลุยกัน เออ ไป ตกสปิวครับใส่ทุ่น โอ้ย มาแล้วครับผมสองตัวเลย หมอคางดำพี่น้อง อุ้ยมุดเลย นี่หมอคางดำ กินเหยื่อกินเหยื่อหมอคางดำ นี่ หมอคางดำเลยเนี่ยเนี่ยคางดำดำเนี่ย <laughs> สองตัวเลยครับ โอเคโอเคสองแต้มแรกมาแล้ว ใครๆก็ถามหาปลาหมอคางดำ คางดำอยู่แล้วครับ หมอคางดำล้วนๆเลยครับพี่น้องตอนนี้ หมอคางดำมาต่อเนื่องเลย เอาให้หมดบ่อเลยพี่น้อง <laughs> มันหลายเกิน เราต้องปราบช่วยกันครับ อันนี้อันนี้ปลานิลครับ หมอคางดำ ครับเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิป เฉพาะตอนโยนเบ็ดนะครับตอนเกี่ยวเหยื่อไม่ไม่ได้ไม่ได้ตัดใส่นะครับเพราะว่ามันใช้เวลาครับมันต้องบีบ <laughs> มันนาน <laughs> มันนานเกินมันนานเกิน ไปลุยต่อ หมอคางดำมาแล้ว หมอคางดำตัวนี้ใหญ่มากเลยนะ ตัวสวยเลย หมอคางดำครับ หมอคางดำมาเป็นคู่เลยครับ นะครับพี่น้องกินข้าวครับพอดีเมีย เมียบ้านเอาข้าวมาส่ง
สวัสดีค่ะ
พัดทำไมสมใส่หมู แล้วเผาป่าหอมๆ เผ็ดดีขนาด อืม กว่าตาข่อยเด้อ
ว่าเด็กขับว่าเด็กขับ
ฮึบ อืม หมุนหมุนหมุนนี่หมุนนี่ตัวเนี่ยตัวใหญ่เลย <laughs> แต่ปลานิลใหญ่พี่เนาะ ปลาหมอเทศ มาวางกระเป๋าคอยเพื่อนพาจับ ฝีมือ <laughs> เขาก็จะพอแล้วครับพอกินแล้วครับ พออยู่พอกินแล้วเขาก็จะกลับเอาเอาว่าหลายก็ขี้ขานทำเอามาหิวมาไหม ก็ได้หลายเตือบไปได้พี่น้องนะ
ก็ไปกินด้วย
เอาวางลง หมอคางดำ หมอคางดำก็หลายตัวเติบอยู่ นะพี่น้องเบิ่งครับ ตกแป๊บเดียวครับ เนี่ยหมอคางดำเพียบเลยเนี่ย มีแต่หมอคางดำเนี่ย <laughs> เต็มเลยนะ ก็ถือว่า ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าเอาไปเฮ็ดตากแห้งเนาะเป็นเป็นโตเลยนะพาหลังพาหลังตากแดด ไปทอดกินกับส้มตำกับน้ำพริกน้ำแจ่วนี่แหละได้หมดละครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ท่านใดสิมาก็บอก บอกพิกัดได้เด้อครับนี่ผมบอกให้อยู่ไอ้ซอยซอยวัดแทมันดีครับพี่น้อง ซอยวัดแทมันดีเข้ามาบ่ออยู่ซ้ายมือใช่หมดเลยครับประมาณหาบ่อ ก็มันจะมีประตูสังกะสีเข้ามาอยู่เข้ามาในบ่อเพิ่นก็ได้เพิ่นเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ เปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด ทั่วไปแหละเปิดเปิดตกครับ วันธรรมดาไม่ได้เปิดนะครับเปิดเฉพาะวันหยุด โอเคครับยังไงก็ ทักทายได้เด้อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ถามได้ครับถามได้อยากจะบอกเส้นเส้นทางมาครับ